โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมกลับมาแล้ว ต้องบอกเลยว่ามาย้ำแค้นนะ เนื่องจากคลิปที่แล้วนี่ สามร้อย อันนะ ปรับแต่งไม่ได้อะไรเลยนะ แบบเกลือสุดๆ ในเมื่อ สามร้อย มันไม่ไหวรอบนี้เราจัดแบบ ห้าร้อย ไปเลยแล้วกันนะ รวมๆก็ แปดร้อย นะ สองคลิป ก็ในวันนี้ก็จะมาดูตัวละครของผมด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเติมไปประมาณ เอ่อ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาทแล้ว ก็พลังอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพัน เนาะ ก็จะมาแนะนำว่าอัพอะไรไปบ้างดี หรือว่าคนที่แบบว่าเติมไปเยอะแล้วแล้วพลังไม่คืบคลานอะไรแบบนี้ แต่ผมคิดว่าทุกคนที่เติมมาในหลัก หนึ่งพัน บาทเนี่ย ผมคิดว่าถ้าไม่เกลือนะ ถ้าคุณดวงดีนะ อาจจะถึง สองหมื่นแปดพัน เลยก็ได้นะ ส่วนตัวเนี่ยเกลือสุดๆเลย ไม่ว่าจะเป็นปรับแต่งหรือการคราฟ บอกเลยว่าผมนี่สายเกลือสุดๆเลย คราฟก็ไม่ได้ทอง ส่วนได้มาช่วงนี้ผมก็คงขายแหละครับ ยังไม่อัปเดตตัวละครอะไรมากนัก เพราะว่าผมจะเอากอบโกยช่วงแรกๆก่อน แต่ช่วงนี้มันก็ช่วงกลางแล้วมั้ง ผมคิดว่าของน่าจะลงแล้ว หลังจากคลิปนี้ลงไปผมก็ ค่อยๆเริ่มหาสีทองใส่ให้ทั้งตัวแล้ว โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาเนาะ เราตัดไปที่คลิปหลักของเรากันเลยดีกว่า มาโอเค เดี๋ยวเราทำ เอ่อ เปิดดูก่อนแล้วกันนะ ปัจจุบันผม สองหมื่นหกพัน นะ เติมไปประมาณ สามพัน บาท ตีไปประมาณนี้แล้วกันนะครับ เอ่อ ผมอยากแบบอยู่ประมาณแบบ เอ่อ เรียกว่าสายเติมน้อยแล้วกันเนาะ สามพัน บาทคิดว่าไม่เยอะเนาะ มั้งนะ อย่างว่าค่าเงินมันต่างกัน ซึ่งวันนี้ผมจะมาหาออฟเสื้อนะ ต้องบอกเลยว่าตัวผมนี่บางเฉียบเลย ไปกันเลยครับ ผมแบบ จะกดรัวๆเลยนะ แบบเรียวๆเลย เอ่อ ผมอยากได้ม่วงสักอันหนึ่งอะ สิ่งที่อยากได้ผมคือ เอ่อ ลด damage ส่วนลำตัวนะ อยากได้สีม่วง อันนั้นแหละ คือจะมาเท่าไหร่ก็ได้ แต่ขอเป็นสีม่วง ออฟนั้นเลย ห้าร้อย อันอะ คือมันต้องโผล่สักอันแหละ แต่จะคืออะไรแค่นั้นเอง ขอเลยสักอันหนึ่ง คลิปที่แล้วก็ สามร้อย สามร้อย ไม่พอ คลิปนี้เอามา ห้าร้อย จัดหน่อยเพื่อน ให้ ให้ดูเป็นขวัญตา สีม่วงขึ้นช่อง จะว่าไป <laughs> ผมกดมาเล่นๆมาแบบ ถ้ารวมอันนี้ด้วย <laughs> อย่างที่บอกครับ จะ สองพัน แล้วนะ สองพัน ไม่ออกเลยนี่ก็เกินไป หรือว่าเกมเขาจะไม่เลือกเราจริงๆวะ ไป แต่ยังไงผมคิดว่าน่าจะออกแหละครับ เพราะว่าคลิปที่แล้ว ก็ สามร้อย ห้าร้อย กดได้เล่นไปอีก น่าจะ ห้าหกร้อย อยู่ เอ อย่างเงียบแบบนี้สิเพื่อน อย่างน้อยๆก็ อืม ไม่มีอะไรดีนะ ผมว่าอันเก่ายังดูดีกว่าเยอะเลย ถึงแม้ว่าแต้มจะเพิ่มขึ้นมาสองก็เถอะ คืออย่างน้อยๆมันก็แบบ สองร้อยห้าสิบ แต่มันขึ้นยากแหละ ถ้าไม่มีสีม่วงแล้วจะขึ้น สองร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อยแปดสิบ นี่ผมคิดว่าค่อนข้างยาก ไป กดแบบรัวๆแบบ non stop ห้าร้อย เอ นิ่งๆแบบนี้ใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ผมจะกดไปรัวๆเลยนะผมเพื่อความรวดเร็ว ไม่ตรงไม่ตัดอะไรทั้งนั้นแหละขี้เกียจครับ ไปเลยบ่นไปด้วย เอ แต่ออฟอันนี้ คือถ้าตัวเลขข้างบนมันแบบ จะต่ำเตี้ยเลี่ยดินขนาดนี้ก็ไม่ไหวป่ะเพื่อน กระโดดหน่อย เออ มันกระโดดให้หนึ่งอะ ร้อยหนึ่ง เอาแบบสามหลักมารัวๆเลยเราจะได้ลุ้นๆหน่อย เนี่ย ถ้ามันสองหลักมันไม่ได้อะไรเลยนะ มันไม่มีสิทธิ์ได้ โอ้โห ไม่มีสิทธิ์ได้ลุ้นเลย เออ สามหลักแบบ ให้ได้ลุ้นหน่อยเถอะ สองร้อยอันผ่านไปแบบเร็วมาก ผมกดเร็วมากนะ โอ้โห สองร้อยอันผ่านไปแบบเงียบกริบ ได้มาร้อยยี่สิบหกเนี่ยนะ ไปต่อครับ ไปต่อ เดี๋ยวนะมันจะครึ่งทางแล้วนะเพื่อน เอาหน่อย เลือกเราหน่อยเพื่อน โอ้โห ช่องมาซะเยอะเลย แต่ไร้ประโยชน์นั่นเลย เฮ้ย ต้านทาน damage จุดอ่อน อันนี้แบบโคตรดีเลย มาเต็มเลยด้วย แต่เราต้องการสีม่วง ครึ่งทางแล้วเพื่อน ผมว่าแปลกๆแล้วว่ะ ใจชักเริ่มหวั่นๆแปลกๆ เฮ้ยเพื่อน โอ้โห ถ้าผมอัดคลิปตั้งแต่แบบกดเล่นบ้าง ร้อยบ้าง สองร้อยบ้างนี่แบบ รวมที่จะ สองพัน แล้วนะ สองพัน ไม่เอาเลยเหรอ สักหน่อยไหมล่ะเพื่อน อย่าบอกนะนายจะรังแกเราอ่ะ โอ้โห เกาะเต็มเลย สิบหก อันนี้ดีนะครับ แต่ไม่ดีพอสำหรับเรา เราโลภ เฮ้ย สองร้อยแล้วนะเพื่อน ไม่เอานะ อย่าบอกนะ <laughs> อย่า อย่าบอกนะแค้นกว่าเดิม โอ้โห จากจะมาย้ำแค้น ผมว่าได้แค้นกว่าเดิมแล้วล่ะ เฮ้ย ร้อยยี่สิบเก้าเหรอ มันก็ ไม่ค่อยดีนะ เอาเป็นว่าผมไม่เอาแล้วกันครับ โอ้โห ร้อย มันก็ไม่ใช่สีม่วงอ่ะ คือยังไม่ถึง สองร้อย ด้วยซ้ำอ่ะ โอ้ย อาการแปลกๆแล้วครับ นั่ง นั่งไม่ติดเบาะแล้วครับ ผมว่าต้องคว้านไตออกมาล้างหน่อยแล้วมั้ง โอเค ไปทบเตรียมสไลด์รอดีกว่าไหม เฮ้ย จะร้อยแล้วนะเพื่อน โอ้ my god โอ้โห ชัก มี มีอาการร้อนนิดๆ มีอาการร้อนนิดๆที่ปลายนิ้ว โอ้โห ไม่เอานะเพื่อน อ่ะ ร้อยสุดท้ายแล้ว เอาหน่อย สักอันเดียว อันเดียวไม่ได้เหรอเพื่อน นี่กดมาจะ สองพัน แล้วนะ รวมไม่ได้อัดคลิปที่จะ สองพัน แล้วนะเพื่อน โอ้โห silver ก็หมดแบบ เมื่อกี้มีเท่าไหร่วะ มีสี่ห้าหมื่น ห้าร้อยชุดหนึ่งก็โอ้โหหมดไปแบบเป็นแสนแล้วนะ silver เป็นแสนกับปรับแต่งอีกเกือบเกือบสองพันนี่ไม่เอาหน่อยเหรอ เฮ้ยผมว่าใช่ว่ะ ผมว่ามันเอาชัวร์ <laughs> นายจะไม่เลือกเราจริงเหรอฮัลโหลเกม เกินไปเปล่า เฮ้ย นายจะให้เราเกลือทุกอย่างไม่ได้ล่ะ เราอุดหนุนน้อยแต่อุดหนุนนะ เฮ้ยผมว่าห้าทีสุดท้ายแล้วว่ะ โอ้โห สามสุดท้าย สาม สอง เฮ้ยผมว่าเอาว่ะ มันเอาสุด หนึ่ง โอเคไม่ได้ ไม่ได้ เฮ้ย ไม่ได้อะไรเลยนะ ผมบอกเลยว่ากดไปประมาณเกือบเกือบสองพัน ไม่ได้อะไรเลย มีใครเกลือกว่าผมไหมครับ คอมเมนต์บอกผมหน่อย ให้กำลังใจผมหน่อยว่า อ๋อผมกด สามพัน ครับ ไม่ได้อะไรเลย โอเคมั้ยช่างมันแล้วกันครับ ยิ่งพูดยิ่งช้ำ โอเค กดใส่ๆไปเลยครับ เออ เซ็งเป็ด โอเค นี่ไม่ได้ ไม่น่าได้ใช้แล้ว ทิ้งไปเลยแล้วกัน มีใครเกลือกว่าผม คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะ คือมันอาจจะเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆว่า เฮ้ย อย่างน้อยผมก็มีเพื่อน บอกพักเดียวนะ ลงคลิปไป ไม่มีใครคอมเมนต์เลยแบบกด สองพัน ไม่ได้แบบผม โอเค ใส่สีม่วงไปก่อนแล้วกันนะ โอเค สองพัน สอง เอ้ย ไม่ สองพัน สองหมื่นหก โอเค ป่ะ ตัวละครอัปเดต ปัจจุบัน สองหมื่นหกพัน เติมไม่ถึง สามพัน บาทนะครับ ประมาณ สามพัน อ่ะ ตีไป สามพัน เป๊ะๆเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเปิด เอ พี พี ดู อ่ะ เนี่ย ประมาณเนี้ย มันอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมเปิดไอ้นี่ดูไว้อะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ หรือ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ นี่แหละ คือต้องบอกว่าผมไม่ได้เก็บทุกกิจกรรมนะครับ คือผมพลาดกิจกรรมไปเยอะมาก อ่ะ มาดู ออฟม่วง ออฟม่วง สีม่วง damage ตันนี่คือแบบ ไม่ได้ออฟเองนะครับ ซื้อทั้งนั้นเลยครับ คือผมไม่เคยออฟ เอ่อ ผมเคยออฟได้ม่วงอยู่คลิปหนึ่ง อันเดียวเลยครับ อันนั้น และหลังจากนั้นก็ไม่เคยได้อีกเลย เกมเปิดมาเป็น เอ่อ เป็นเดือนแล้ว เติมไป สามพัน บาท ออฟม่วงหนึ่งอันครับ ปัจจุบันนะของผม คือมีใครเกลือกว่านี้ไหม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ อ่ะ ของของผมที่ใส่อยู่ก็ประมาณนี้ครับ ปกติก็ไม่ค่อยเปิดหรอก เพราะว่ามันไก่นะ ก็เลยไม่เปิด อ่ะ ส่วนอันนี้ไม่น่าจะได้ทำครับ เพราะว่ามันแพงมากเลย เอ่อ พวกนี้แปดหมดแล้วครับ ส่วนอันนี้ก็แปดหมดเนาะ เติมประมาณ สามพัน คิดว่าทุกคนน่าจะได้ตันหมดแหละ ถ้าทุกคนไม่ได้ซื้อแฟชั่น เพราะว่าผมซื้อแต่ของอัพทางนั้นเลย อ่ะ มาดูกันที่หน้าต่างรวมนะ คือส่วนใหญ่จะตันหมดเลย คือขัดเกลานะครับ คือไม่อยากพูดให้เสียกำลังใจนะ แต่ว่าขอพูดตรงๆนะครับ คนที่เติมน้อยจริงๆเนี่ย หรือว่าสายฟรีนะครับ คุณต้องเอ่อถอดใจนะ อ่ะผมพูดตรงๆเลยก็คือ ถอดใจจากขัดเกลานะครับ เพราะว่าคุณไม่มีทางไปถึง S แน่นอน โอเค ต่อมาครับ ปรับแต่งเป็นอะไรที่ผมเครียดมาก เกลือสุดๆแบบ ถึงขั้นแบบหัวร้อนที่ เอ่อ เล่นที่มือร้อนที่หัวกันเลยทีเดียว มีใครเกลือสุดๆแบบผมบ้าง เราคือเพื่อนกันนะ ส่วนชิปตอนแรกผมจะทำนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ผมอยากพลังขึ้นไวอ่ะ คือผมจะเอาออฟม่วงทั้งตัว แต่ว่าทำไม่ได้ ต่อมาโดรนนะครับ โดรนนี่ผมก็ทำขึ้น S ได้นะ ไม่ยากเลย โอเค ต่อมาไปดูที่ทักษะ ทักษะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำนะ อันที่ใช้จริงๆเลยอะนะ แล้วก็ส่วนอันอื่นเนี่ย เราจะต้องเฉลี่ยกันไปนะครับ มันจะได้เซฟงบแล้วก็เพิ่มพลัง อันนี้นะครับ ระเบิดฟองสบู่นะ พี วี พี ส่วนระเบิดกัดกร่อนเนี่ย เอาไว้ปาใส่บอสแล้วก็ยิง มันเพิ่ม damage ให้เรา เอ่อ มาลดเกราะ สำหรับพวกมอน คือสองอันนี้ครับ คือ the best แล้ว เท่าที่ผม อ่า อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ อันนี้คือ the best แล้ว สำหรับ พี วี พี แล้วก็ลงดัน ส่วนอันอื่นๆนะครับ ให้อัพเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราอัพเฉลี่ยเนี่ย มันได้เยอะ แรกๆผมจะอัพแบบไปทีละสิบทีละสิบ แต่ปรากฏว่าพออัพขึ้นไปสูงๆเนี่ย อย่าง สิบสอง ขึ้น สิบสาม เนี่ย บางทีมันเพิ่มแค่แปด เพิ่มแค่ สิบสอง แต่การที่อัพหนึ่งไปสองเนี่ย เนี่ยเห็นไหมที่ผมอัพสอง สอง สอง ด้านล่าง อ่ะ ส่วนอันบนนะ ผมใช้แค่สามอันนี้นะ ส่วนอันนี้ผมจะอัพเฉลี่ยกันไป หนึ่งขึ้นสอง แม่งบวกยี่สิบ สามสิบ เลย แต่สิบขึ้น สิบเอ็ด สิบสอง นี่แม่งบวกแค่แปด เก้า โอเค ส่วนอันนี้นะครับ สี่อันนี้นะ คือหลักเลย อัพ อัพแบบ อัพที่อัพได้เลย ส่วนอันอื่นๆครับ เฉลี่ยเฉลี่ยกันไป ส่วนอันนี้นะครับ เอ่อ เพิ่มความเร็วในการใช้ยา ตอนแรกผมเล่นโซโล่ไง ผมก็เลยแบบ เออ พึ่งพาตัวเอง ผมก็เลยกดอัพไป แต่คือพอมารู้หลังว่า เออ คนใช้ปืนฮิวเดี๋ยวเขาก็ฮิวให้เราเองนะครับ คือเขารู้หน้าที่ ส่วนอันนี้ความเร็วในการช่วยเหลือ หลังๆเริ่มจำเป็นนะครับ เวลาลง เอ่อ เวลาผมลงฝึกซ้อมในแบบแรงสูงๆเนี่ย ส่วนเพิ่ม damage กับศัตรูที่หมอบเนี่ย คือผมไม่รู้ว่าหมอบคือคู่ต่อสู้เขา down หรือว่าเขากดนั่ง แต่ไม่ว่าจะในกรณีไหน อันนี้ก็สำคัญครับ เพราะว่าซ้ำคู่ต่อสู้นี่จำเป็นมากในการลงฝึกซ้อม โอเค ต่อมาของแคมป์นะครับ ของแคมป์นี่สำคัญเกือบหมดเลย แต่ว่าผมจะบอกว่าอันไหนที่มันสำคัญน้อยๆแล้วกันเนาะ ในมุมมองของผม ก็คืออันนี้ครับ ต้านทาน damage critical ครับ ซึ่งต้องบอกว่าเกมนี้นะครับ เวลาปืนที่ยิงออกไปอ่ะ เวลาที่มันจะติดคีอ่ะ เปอร์เซ็นต์ที่ติดคีน้อยมาก คือผมนั่งมองแบบจ้องๆแล้ว คือมันติดคีน้อยมาก เพราะฉะนั้นแล้ว damage ที่เราจะได้จาก เวลาที่เราโดนลดลงเนี่ย มันไม่ค่อยจำเป็นครับ ผมบอกเลย เพราะปกติมันก็ไม่ค่อยจะติดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเราไปอัพอันนี้ดีกว่าครับ ต้านทาน critical ครับ แค่เขาไม่ติดคีก็เพอก็ทุยเขาไม่ติดคีก็จบครับ แค่นั้นเอง มาเน้นที่อันนี้ดีกว่าครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับ damage ของโดรนนะ พวกอุปกรณ์ต่างๆ ในมุมมองนะครับของผมนะสำหรับสายฟรีและสายเติมน้อยเนี่ย โดรนของเราเนี่ยโดนยิง สี่ห้า นัดก็พังแล้วครับ ผมคิดว่าโดรนเราได้ยิงไม่เท่าไหร่หรอก เรามาอัพความแข็งแกร่งของมันดีกว่าครับ คือให้โดรนเราถึกอะ แล้วเราก็ไปใส่เอ่อ โดรนโดรนฮิวอะ เวลาเราล้มมันจะชุบเราอะ ดีกว่าครับ คือ damage โดรนเราเนี่ยไปยิงคนอื่นนี่แบบแทบไม่เข้าเลยนะ โอเค แล้วก็เพิ่มความต้านทานเนาะ ก็ไม่จำเป็นอีกนะครับ อันนี้ผมอัพไปเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดไง ตอนนั้น silver มันเยอะ ผมก็กดอัพไปเรื่อยเปื่อย ซึ่งตรงนี้ก็ในมุมมองของผมเท่านั้นนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชม คือผมมองว่าอันเนี้ยก็สำคัญน้อยอีกอันนึง แต่ว่าถ้าคุณรวยคุณก็อัพไปเถอะครับ ยังไงตัวคุณก็เก่ง คือคร่าวๆน่าจะประมาณนี้มั้ง ผมคิดว่านะ อะไรที่เลี่ยงได้แบบ อ่ะ อันนี้สักหน่อยแล้วกัน อันนี้คือตายตัวเลยครับ ถ้าเกาะนะ สำหรับเกาะผมแนะนำอันนี้เลยครับ ยืนหนึ่งไปเลยนะ เกาะสุดแกร่ง คือมันจะเพิ่มเกาะให้เราอะ เป็น เป็นรูปโล่แบบโล่งๆอันนี้นะ ส่วนไอ้รูปโล่อันนี้มันต้านคีครับ ไม่เอาครับ อันนี้เท่านั้นนะครับ คือดีที่สุดแล้ว โอเค ส่วนปืนนะ อันเดียวเหมือนกันครับ คือที่เป็นรูป เอ เค ที่ชื่อว่ากองหน้า โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง คือชิปนี่สายฟรีน่าจะประมาณเก็บทองประมาณ สามสี่ แสนมั้ง เอ่อ อันนี้เป็นการประมาณการเอานะครับ เอ่อ ตัวเลขแน่นอนไม่ ไม่มั่นใจเหมือนกัน โอเค น่าจะหมดแล้วมั้งครับ น่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะ ส่วนปรับแต่งเห็นแล้วเครียด เอ่อ ส่วนอุปกรณ์ในตัวผมนะ ต้องบอกเลยว่าผมซื้อมานะครับ เห็นออฟม่วงที่ผมได้มาใส่ปืนแบบ damage ตันบวกสามสิบแปดอะไรเงี้ยแบบสามแสนอะไรผมซื้อมา ส่วน เอ่อ ส่วน เอ็ม แปดสิบสอง ของผมนี่ซื้อมานานแล้ว ไม่รู้มันจะลงไปถึงไหม เอ่อ มันลงไปไม่ได้แล้วอะ มัน มันสุดแค่เนี้ย คือออฟในตัวผมนะที่เป็นสีม่วง ผมซื้อทั้งหมดเลยครับ ไม่เคยออฟได้เลย แม้แต่ครั้งเดียว โอเค ตัดมาที่โดรนนะครับ โดรนผมคิดว่าผมจะใส่ม่วงทั้งหมดนะ เดี๋ยวเราค่อยๆใส่ๆไปทีละอันแล้วกัน ส่วนอันกลางอันนี้ที่มันออฟได้เนี่ย ผมอาจจะใส่สีทองนะ ผมขอคิดดูอีกทีนึง แต่จริงๆแล้วใส่ม่วงหมดมันก็น่าจะขึ้น S แล้วมั้ง ผมคิดว่านะ เอ่อ ต่อไปผมก็จะเปลี่ยนชิปด้วยนะครับ คือ ผมจะเปลี่ยนไปเป็นชิปรักษา ชิปยิงระเบิดมันดูกิ๊กก๊อกยังไงก็ไม่รู้นะครับ โอเค มา มาเรามาบ่นพลางๆกันบ้าง ปัจจุบันนะครับ แต้มของเซิร์ฟสามนะ โอ้โห ไปที่ สามหมื่นสามพัน กันแล้ว แล้วช่วงนี้ที่ผมเล่น เอ่อ โหมดฝึกซ้อมนะครับ ต้องบอกว่าเริ่มแสดงผลแล้วนะครับ คือสู้ไม่ได้แบบขาดลอยเลย ขาดลอยที่ว่าคือยิงไม่เข้าเลยนะ คือแบบสายฟรีและสายเติมน้อย น่าจะประมาณผมนี่แหละ สูงสุดน่าจะประมาณ สองหมื่นแปดพัน นะ มีใครเติมพันสองพันแบบผมแบบสามพันแล้ว damage ขึ้นไป สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน บ้างไหมครับ คือปัจจุบันนะครับ ผมคิดว่า สองหมื่นแปดพัน นะ สองหมื่นแปดพัน กลางๆเนี่ย ผมคิดว่าผมน่าจะยิงเข้าแล้วพอสู้ได้อยู่ แต่ว่าจำเป็นที่ต้องเปิดก่อนนะ เปิดก่อนได้เปรียบเสมอ แต่หลังจากที่ สองหมื่นแปดพัน ปลายๆ สองหมื่นเก้าพัน เนี่ย ผมคิดว่าสู้ไม่ได้แล้วครับ น่าจะขาดลอยแล้ว คือผมเจอบางตี้คือแบบวิ่งกันเพ่นพ่านอ่ะ ผมยิงยังไงก็ไม่ตายอ่ะ ถึงขั้นนั้นแล้วนะ ส่วนตัวผมนี่ก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับ คือกิจกรรมอะไรพวกนี้ผมแทบจะไม่ค่อยได้ทำเลย ต้องเรียกว่าไม่มีเวลาจริงๆนะครับสำหรับคนทำงาน เอ่อ ดูสิ คือแบบไม่ได้ขยับ ไม่ได้กระเตื้องในการแบบมาทำเลย ซึ่งผมพลาดกิจกรรมไปเยอะมากเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ สองหมื่นหกพัน เนี่ย พลัง สองหมื่นหกพัน จริงๆเติม หนึ่งพัน บาทก็ควรจะถึงแล้วนะ ส่วนตัวผมพลาดกิจกรรมไปเยอะ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรอีกเยอะเลยนะครับ ต้องเรียกได้ว่าไม่ได้เก็บทุก quest อะว่างั้นเถอะ แล้วก็พลาดเยอะแบบเยอะมากๆด้วย เออ อันนี้ก็ดูเหมือนจะพลาดมั้ง คือผมมาก็มันก็ดึกแล้วอะ เออ แอบ แอบขอโทษ เอ่อ คู่หู <laughs> ที่มาอยู่ในนี้ด้วยนะ ที่มาเป็นพาร์ท partner ของผมด้วย โอเคครับ และคลิปในวันนี้ก็คงจะจบลงแต่เพียงเท่านี้เนาะ ถือว่าเป็นการดูขำๆไปแล้วกันนะครับ ห้าร้อย อันแบบสุดๆ แบบเกลือๆไปเลย โอเคครับ ถ้าถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ในเมื่อเกมไม่เลือกผม ผมก็อยากให้ทุกคนเลือกผมบ้างนะ <laughs> โอเคครับ แล้วในวันนี้ก็สวัสดีครับ